นี่ทางฝั่งนี้ก็กำลังจะแพ็คกล่อง ส่วนที่ไม่จำเป็นนะครับ กลับวัดของตัวเอง เอ่อก่อนที่จะเดินทางไปอินเดียนะครับ นี่ก็เป็นเต็นท์ของโครงการนะครับที่ได้รับเมื่อวาน ได้รับจากการถวายโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูธีรธรรมปราโมทนะครับ อันนี้ก็เป็นโลโก้ของโครงการในวัดดอยเทพนิมิตร จาริกธรรมตามรอยบาทพระศาสดานะครับไทยอินเดียเนปาลปีที่สิบเอ็ด นะครับวัดดอยเทพนิมิตร ดับเบิลยู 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 ดอท วัดดอยเทพนิมิตร ดอท เน็ต นะครับ นี่ครับเป็นเต็นท์ ปีนี้ก็สีอาจจะสดใสนะครับ สีสดใส นี่นะครับ พระเจ้าเราก็กำลังแพ็ค แพ็ค สัมภาระนะครับ ที่จะฝากส่งกลับวัดของตัวเอง ก่อนที่จะเดินทางไปอินเดียเพราะว่าหลังพอจบโครงการแล้วนะครับ ก็จะ ไม่ได้กลับมาที่วัดประยงนะครับก็จะแยกย้ายกันที่สนามบิน สุวรรณภูมินะครับขากลับ ก็จะแยกย้ายกันกลับที่สนามบินเลยนะครับก็เลย พระคุณเจ้าเราก็เพื่อไม่ให้ตนเอง มีปริโภทคือความห่วงใยนะครับก็ ชำระ สัมภาระก่อนเนาะเป็นสัมภาระเก่าที่ ตอนนั้นยังไม่ได้รับ ถวายจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ยังใช้บริขารของตัวเองอยู่ทีนี้ก็เมื่อผ่านไปอินเดียแล้วนะครับทางโครงการพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับก็ได้ถวาย บริขารให้นี่ครับเป็นของใหม่หมดเลยนะครับทั้งเต็นท์ย่ามบาตรถุงนอนนะครับ ย่ามเล็ก นี่ ครับผม